คุณผู้ชมไปดูปัญหาของเพื่อนบ้านนะคะที่ปล่อยสุนัขพิทบูลให้มาไล่กัดสุนัขพันธ์ไทยแล้วสุนัขตัวนี้ทำท่าจะมากัดลูกสาวของเพื่อนบ้านด้วยเพื่อป้องกันตัวเขาก็ต้องเอาเสียมมาไล่ฟันสุนัขตัวนี้นะคะแต่ที่สุดแล้วเจ้าของสุนัขพิทบูลเดินมาบอกว่าถ้าจะทำแบบนี้บอกกันดีๆก็ได้ไปชมคลิปกันค่ะ
เอาหมาไปเลย เอาหมาไปเลย เอาไปเดี๋ยวนี้
นะคะก็เป็นเสียงของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปที่นางนันทิยาชาวบรรทมอายุ 44 ปีเขาถ่ายไว้ขณะที่สุนัขพิทบูลของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหลุดมากัดสุนัขพันธ์ไทยถึง3ตัวซึ่งเป็นสุนัขที่เธอเนี่ยเลี้ยงเอาไว้พอเจ้าของมาอุ้มตัวแรกกลับไปก็มีสุนัขพันธุ์พิทบูลอีก2ตัววิ่งมาจะกัดลูกสาวของเธออีกเธอก็ต้องใช้เสียมค่ะไปตีที่หัวของสุนัขเพื่อป้องกันตัวขณะเดียวกันหมาพิทบูลก็ได้เข้าไปกัดสุนัขของเธอที่ผูกโซ่เอาไว้ด้วยทำให้สุนัขตัวนี้บาดเจ็บไป1ตัวนะคะจากนั้นเนี่ยเจ้าของสุนัขก็วิ่งตามมาแล้วก็มาจุดประทัดใส่นี่บาดแผลชัดเจนค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้สุนัขทั้ง2ตัวเนี่ยมันแยกจากกันแยกออกจากกันไม่ให้กัดกันนะคะนอกจากนี้ยังมีปากเสียงกันด้วยค่ะตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บ้านไทรทองอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานางนันทิยาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะเพราะว่าเมื่อย้อนกลับไป2ปีก่อนสุนัขพิทบูลก็วิ่งมากัดสุนัขที่บ้านของเธอเจ็บไป5ตัวจนมีเรื่องมีราวกันมาแล้วครั้งหนึ่งจนเป็นเรื่องเป็นราวกันแล้วก็ล่าสุดตอนนี้คุณผู้ชมเธอก็ไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วแต่เจ้าของหมาพิทบูลก็ยังไม่มาพูดคุยไม่มาเจรจานะคะแล้วก็อยากจะเรียกร้องให้เข้ามาดูแลหมาให้ดีหน่อยไม่ให้มาสร้างความเดือดร้อนมารบกวนชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้เคียงซ้ำอีกไปฟังเสียงค่ะ
ทำอ่ะถ้าไม่งั้นลูกพี่น่ะลูกสาวพี่อ่ะเป็นคนจะโดนกัด แล้วจะไม่ให้พี่ช่วยได้ยังไงหรือว่าจะให้พี่ยืนดูลูกเราโดนหมาเขากัด
ทีนี้ทางฝั่งเจ้าของสุนัขพิทบูลนะคะนางสุถนอมอายุ 48 ปีก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยสุนัขหลุดแต่สุนัขไม่เคยทำร้ายใครเลยแล้วก็ไม่พยายามที่จะไปกัดสุนัขตัวอื่นด้วยซ้ำ
อืม
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามสุนัขของตัวเองแล้วแต่ฝ่ายคู่กรณีนำเสียมมาทุบหัวสุนัขจนบาดเจ็บและถ้าหากสุนัขหลุดไปก็ควรจะมาบอกกันดีๆไม่ใช่จะมาทำร้ายกันแบบนี้นะคะ
คือเขาบอกว่ามันไม่เคยทำร้ายคน
อืม ครับ
มันไม่เคยกัดคนแต่ถ้าถามว่ามันเคยกัดใครไหมเนี่ยมันก็เคยกัดแต่สุนัขด้วยกัน
ค่ะ
แล้วลักษณะคือทางผู้เสียหายเขาก็ต้องช่วยเหลือป้องกันตัวนะอีกด้านหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่พอกลายเป็นแบบนี้เขาทางเจ้าของก็เลยบอกว่าก็ไปทำร้ายมัน
มันไม่เคยกัดใครแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่กัดใครนะในอนาคตเนี่ยนะ
ครับ